การลงชื่อ ในหนังสือราชการ สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณนะครับ เป็นเรื่องของการลงชื่อในหนังสือราชการ เขากำหนดเอาไว้ในข้อ 11 นะครับ ในข้อ 11.10 การลงชื่อนั้นให้ลงลายมือชื่อเจ้าของหนังสือ และก็ให้พิมพ์ชื่อเต็มของเจ้าของลายมือชื่อเอาไว้ใต้ลายมือชื่อนะครับ ทีนี้ ในตัวอย่างเราลองมาดูนิดหนึ่งนะครับ ฉบับนี้นะครับเป็นหนังสือของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เห็นไหมครับ ลายมือชื่อนะครับ ตรงขอแสดงความนับถือเนี่ยก็จะมีลายมือชื่อหรือลายเซ็นนะครับ และชื่อเต็มในวงเล็บ ใต้ลายมือชื่อนายสิริพันธ์ศรีกรงพีนะครับ ตรงนี้ รองอธิบดีปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น นี่คือการลงลายมือชื่อในหนังสือราชการนะครับ และก็กำหนดให้เป็นไปตามภาคผนวก 3 ของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณนะครับ เป็นเรื่องของการลงชื่อและตำแหน่งต่างๆ นั่นเองนะครับ ในข้อที่3เนี่ยเขากำหนดเอาไว้ว่า การพิมพ์ชื่อเต็มของเจ้าของลายมือชื่อนั้น ให้ใช้คำนำนามว่านายนางนางสาวหน้าชื่อเต็มได้ นะครับ ลายมือชื่อ เป็น เช่นตัวอย่างที่เราได้ดูเมื่อสักครู่นะครับ เป็นลายมือชื่อแล้วในวงเล็บใต้ลายมือชื่อก็คือนายสิริพันธ์นะครับ ตรงนี้ให้ใส่คำนำหน้านามในลายมือชื่อนะครับ ในข้อ 3.1 ในกรณีที่เจ้าของลายมือชื่อเป็นสตรี ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ให้ใช้คำนำหน้านามตามกฎหมายว่าด้วยการใช้คำนามสตรี เช่นสตรีทั่วไปซึ่งมีสามีที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับ ซึ่ง ตั้งแต่ชั้นทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษขึ้นไป หรือที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นทุติยจุลจอมเกล้าตติยจุลจอมเกล้าเป็นต้นเนี่ยนะครับ ก็ให้ใช้คำนาม ว่าท่านผู้หญิงหรือคุณหญิง แล้วแต่กรณีหน้าชื่อเต็มใต้ลายมือชื่อได้นะครับ ทีนี้ในกรณีที่เจ้าของลายมือชื่อมีบรรดาศักดิ์หรือฐานันดรศักดิ์ก็ให้พิมพ์คำเต็มของบรรดาศักดิ์หรือฐานันดรศักดิ์เอาไว้ใต้ลายมือชื่อ ในกรณีที่เจ้าของลายมือชื่อมียศที่ต้องใช้ยศประกอบชื่อ ก็ให้พิมพ์คำเต็มของยศไว้หน้าลายมือชื่อ นะครับ ก็คือลายเซ็นตรงลายเซ็นนะครับ เราพิมพ์ยศไว้เลยได้เลยนะครับ ต่อมาในกรณีที่มีกฎหมายหรือระเบียบกำหนดให้ใช้ตำแหน่งทางวิชาการ เป็นคำนำนาม ก็ให้ถือปฏิบัติตามกฎหมายหรือระเบียบว่าด้วยการนั้นนะครับ การลงตำแหน่งของเจ้าของหนังสือนั้นให้ลงตำแหน่งของเจ้าของหนังสือ ถ้าผู้ลงชื่อมิใช่เจ้าของหนังสือโดยตรง ให้ลงตำแหน่งของผู้ลงชื่อ ส่วนการลงตำแหน่งของราชการทหาร ก็ให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ และแบบธรรมเนียมของกระทรวงกลาโหมนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือลักษณะของการลงชื่อ ในหนังสือราชการ นั่นเองนะครับ